สวัสดีครับพ่อบ้านเกมเพลครับ วันนี้พามาทำ quest เรนนี่ครับแรนนี่ครับ ก่อนที่จะมาทำแนะนำให้ไปดูคลิปเก่าผมที่ผมแปะไว้เมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันจะต่อเนื่องกันนะครับ จะมาทำ quest แรนนี่นะครับ แนะนำให้ไป จัดการกับลาดานให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราจัดการเสร็จจะมีดาวตกนะครับ ดาวตกลงมาเป็น จุด ที่สามารถเปิดให้ลงไปในใต้ดินได้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ warp มาลงตรงนี้เลยหน้าป้อมไฮนะครับ warp ลงหน้าป้อมไฮเสร็จวิ่งตรงไปครับ สังเกตด้านหน้าเห็นไหมครับ จะมีหินลอยๆอยู่เนี่ยนะครับ ให้หาทางลงนะครับ หาทางลงไปนะครับ อันนี้นะครับ แนะนำว่าควรจะไปจัดการบอสในวิทยาลัยลายาหรือเลยาเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงมาทำ quest อันนี้ตามผมนะครับ เงื่อนไขมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็วิ่งดูตามที่ผมโดดลงมานี่เลยนะครับกี้นะครับ จุด warp เมื่อกี้ก็คือตรงป้อมไฮนะครับ หน้าป้อมไฮนั่นแหละนะครับ ลงมานะครับ พอลงมาตรงหน้าผาตรงนี้พยายามเลาะออกด้านขวานะครับ จงลงมาจนสุดนะครับ จะมีทางให้เราโดดลงไปในถ้ำตรงนี้ นะครับ คือคนที่ เล่น เกมนี้นะครับ อาจจะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทันทำ quest ของแลนนี่นะครับ ก็ จะได้ประโยชน์ไปนะครับ ก็คือจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ทำหรือว่าไม่ถึงตรงนี้เลยก็ ให้กลับไปดูก่อนนะครับ ให้ดูตาม ที่ผมทำนะครับ ผมจะทำเร็วหน่อยเพราะว่าคลิปมันยาวมากนะครับ เพราะว่า กลัวจะเบื่อกันซะก่อนนะครับ ก็เลยทำให้มันเร็วๆไว้นะครับ วิ่งตามผมเลยครับ ฟังด้วยนะครับ หูฟังแล้วก็ดูตามเลยว่าวิ่งไปทางไหนนะครับ เพราะว่าผมจะพูดไม่ค่อยตรงกับคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัดแล้วผมก็มา เขาเรียกอะไรอะพากย์เสียงทับนะครับ จะได้ไวหน่อยนะครับเนี่ยวิ่งตามทางไปเลยนะครับ ตามนี่เลย นะครับ quest นี้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ อยากทำก็ดีครับ เพราะว่าได้ เขาเรียกอะไร ได้ item เยอะแยะเลยนะครับ ได้ดาบดีๆด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าได้อะไรบ้างนะครับ นะครับ ใครอย่าลืมนะครับ ต้องไปทำ quest ต้นเกมก่อนนะครับ EP 2เนี่ยผมทำไว้ให้แล้วนะครับ ที่แปะรูปไว้เนี่ยนะครับ จะแปะให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ รูปนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว i ด้านบนนะครับ หรือว่าท้ายคลิปนะครับ ให้ไปดูได้นะครับ ก็คือทำให้ถึง ท้ายคลิปของ EP 2 ผม แล้วก็ไปจัดการ บอสบี้อะไรเลยานะครับ แล้วก็ ไปทำของลาดานให้ครบก่อนนะครับ ถึงจะวิ่งตามผมแล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องทำ quest นะครับ ให้วิ่งตามลงมาก่อนครับ พอเรา ทำ quest ของท้ายคลิปผมใน EP 2 แล้วใช่ไหมนะครับ ก็จะคุยกับ เขาเรียกอะไรคนผู้รับใช้ของ แม่มดแลนนี่นะครับ ครบ 3 คนแล้วนะครับ พอคุยครบ 3 คนแล้ว ถึงต้องวิ่งมาทำ quest ตรงนี้นะครับ อันนี้คือวิ่งมาเอาดาบนะครับ มาเอามีดนะครับ มาเอามีด เอาไปให้กับ แม่มดแลนนี่นะครับ ตามนี้ เนี่ยวิ่งตามผมมาเลย แล้วก็จัดการบอสตามนี้เลยเนี่ยบอสตัวนี้มันจะเป็นบอสที่ก๊อปปี้เรานะครับ พยายามใส่ตัวเปล่าไว้นะครับ พอเขาโผล่มาเราค่อยถือดาบนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค นะครับ พอดีมีผู้ช่วยครับมาช่วยหน่อยนึงนะครับ พอเสร็จก็เปิดครับ เปิด พรนะครับ เปิดพรเสร็จก็วิ่งไปเลย นะครับ วิ่งเกือบสุดนะครับ จะมีทางให้เลี้ยวลงตรงนี้นะครับ ขี่ม้ามาสักหน่อยนึงนะครับ จะมีทางแยกซ้าย เนี่ยสังเกตจะมี คนร้องเพลงไม่ใช่คนแล้วนะครับ มอนร้องเพลงอยู่นะครับ ตรงนี้ นี่กระโดดตามผมไปเลยนะครับ quest ค่อนข้างยาวนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าดูตามภาพจะเข้าใจเองนะครับ นี่วิ่งลงไปเลยนะครับ เก็บ item ไปวิ่งไปนะครับ กระโดดลงไปตามทางนี้ นะครับ อย่าลืมนะครับ มันมีเงื่อนไขอยู่ไม่กี่ข้อที่ผมคุยมาทั้งหมดนะครับ ต่อพอครบเงื่อนไขที่ผมพูดให้ฟังหมดแล้วนะครับ ค่อยมาทำที่ผมกำลังพาไปนะครับ คือไปเอามีดไปให้กับแม่มด แลนนี่นะครับ วิ่งตามนี้เลยนะครับ โอเคพอวิ่งลงมาถึงตรงนี้ นี่ครับ วิ่งตามทางก็จะเหมือนผมนี่แหละนะครับนี่ทำลายหินกลมๆนี่ก่อนนะครับ เนี่ยพอทำลายเสร็จก็โดดลงมาเก็บ item ครับวิ่งตรงไปเลยนะครับ ผมจะทำไวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันยาวจริงๆนะครับคลิป บางคนเขาทำ2คลิปนะครับ2 EP แต่ผมพยายามทำให้อยู่ใน1 EP นะครับ จะได้ ดูไปทำไปด้วยได้ครับ เปิดพรครับตรงนี้ถึงใกล้สุดแล้วเปิดพรแล้ววิ่งตรงขึ้นมาเลยนะครับ จะสู้กับยักษ์ตัวนี้ก็ได้หรือไม่สู้ก็ได้นะครับ ให้วิ่งไปเลยนะครับ เปิดหีบตรงนี้ นะครับ เปิดหีบตรงนี้ เปิดเสร็จปุ๊บ นะครับ อันนี้แหละครับคือมีดที่เราต้องเอาไปให้กับ แม่มดแลนนี่นะครับ ก็ได้ item ด้วยได้อะไรเดี๋ยว ไปดูกันหน่อยนะครับ พอเสร็จก็กลับย้อนกลับมานะครับ ย้อนกลับมาให้กับแม่มดเลนนี่ตรงนี้ตรงหอ
Even in my it is in
ที่แม่มดเลนนี่อยู่ที่เราไปคุยกับ ผู้รับใช้3คนของแม่มดนะครับ ผมถึงบอกให้ไปทำก่อนก็จะได้ นาฬิกาทรายมาแล้ว warp มาตรงนี้นะครับ warp มาตรงนี้ตรงที่เป็น tower หรือเป็นหอคอยสูงเนี่ยนะครับ ที่เหมือนเราจะไปเอา มหารูนนะครับ ตรงนี้คล้ายๆอย่างนี้นะครับ ให้ลงมาตรงนี้เพื่อไปเอา item ต่อเอานาฬิกาทรายที่ได้จากแม่มดแรนนี่ที่เอามีดไปแลกเมื่อกี้นะครับ ที่เอามีดไปให้แล้วเขาให้นาฬิกาทรายมาเมื่อกี้เอามาวางตรงนี้ นะครับ ผมดูใน map แล้วนะครับ ทำให้ดูใน map แล้วให้ stop ไว้แล้วดูใน map นะครับ เนี่ยพอเอานาฬิกาทรายมาเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะกลับหัวนะครับก็จะกลับหัว ก็คือเหมือน กลับ ล่างขึ้นบนนะครับ แล้วเราก็วิ่งมานี่เลยนะครับ วิ่งมาตรงจุดนี้เลย แล้วก็โดดลงไปตามผมเลยนะครับ อันนี้ทั้งหมดนะครับ ผมแนะนำมือใหม่นะครับ คนที่เก่งแล้วหรือรู้แล้วนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าคนที่รู้แล้วนี่คง ไม่ค่อยดูผมอะนะครับ คนที่เป็นมือใหม่แนะนำว่าต้องทำ quest แบบนี้นะครับ คนที่รู้แล้วเขาก็จะเก่งของเขาอยู่แล้วนะครับ วิ่งตามนี้เลยนะครับนี่ปาไปเลย นะครับ หาทางโดดลงครับ โดดลง โคมไฟนี่นะครับ chandelier เนี่ยนะครับ โดดลงไปถึงข้างล่างนะครับ หาทางลงนะครับนี่ลงมามันลงไม่ยากครับ ลงตามคานลงมานะครับ ลงลิฟต์ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้โลกมันกลับหัวอยู่นะครับ เพราะว่าเราเอานาฬิกาทรายไปวางนะครับ ถ้าเราไม่มีนาฬิกาทรายเรามาเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เปิดนะครับ แล้วก็เปิดพรให้เรียบร้อยนะครับ ลงมาตรงนี้เปิดพรให้เรียบร้อย อันนี้จะเหมือนเราขึ้นไปเอามหารูนใช่ไหมครับเนี่ยเหมือนเราไปปลดเขาเรียกว่าไป active มหารูนใช่ไหมครับ แต่นี่เราไปเอา item ของแม่มดแรนนี่นะครับ นี่ก็จะเจอบอสขวางอยู่ก็จัดการซะนะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ ก็จะได้ เป็นเสื้อผ้าเป็นชุดเข้ามานะครับ1เซต นะครับ แล้ววิ่งไปแล้วก็เปิดนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับ นี่ก็ไล่เปิดพรไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้แค่มาเอา item นะครับ ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอนะครับ ตรงนี้ก็ดูเอาว่าได้อะไรนะครับ นี่ครับ ได้เครื่องรางไปอีก1ชิ้นนะครับ เอาไปใช้ยังไงก็ เดี๋ยวผมมาแนะนำคลิปถัดไปนะครับ พอเสร็จแล้วกลับมาหา แม่มดแรนนี่ปรากฏว่าเขาก็หายไปแล้วนะครับ มาถึงตรงนี้หายนะครับ พอหายเสร็จให้เราไปอีกหอคอยหนึ่งนะครับ หอคอยอีกอันนึงอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอยู่ด้านบนอยู่ตรงนี้นี่ครับ อยู่ตรงนี้ จากหอคอยแม่มดแรนนี่นะครับนี่ ถ้าทำตามผมจะต้องเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นประมาณนี้ให้ลงไปนั่งพร1ครั้งนะครับ แล้วแม่มดแรนนี่จะหายไปเองนะครับ วิ่งตามผมไปเลยนะครับ วิ่งตามมาเรื่อยๆนะครับ ให้ mark ไว้แล้ววิ่งตาม mark ก็ได้ง่ายดีนะครับสำหรับ คนที่อยากทำ quest เลนนี่แบบ เร็วๆนะครับ ประมาณนี้มาถึงก็ปีนขึ้นด้านบนครับ ใครที่ติด quest ตรงไหนนะครับ ดูแล้วมันไม่เหมือนที่ผมทำไว้ลองกลับไปทวนทำอันเก่าให้ซ้ำอีกสักรอบนะครับ ลองวิ่งวนตามพรดูนะครับ บางทีมันอาจจะแบบมาไม่เป็นอย่างนี้นะครับนี่มาเปิดตรงนี้นะครับ จะได้ชุดของแม่มดเลนนี่ตรงนี้นะครับ หมวกเขาดีมากนะครับเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใคร เข้าไปอ่านรายละเอียดของแต่ละชิ้นของเสื้อผ้าจะรู้ว่ามันดียังไง เราขึ้นมาด้านบนครับ จะมีจุด warp เนี่ยสำคัญเห็นไหมครับ ถ้าเราทำตามเราจะมีจุด warp ตัวนี้นะครับ หอคอยตรงนี้ก็จะเปิด ให้เราขึ้นมา warp ด้านบนนะครับ พอ warp แล้วก็จะลงมาตรงนี้ นะครับ พอลงมาเข้าไปจะมี item ให้เราเก็บเป็นตุ๊กตานะครับนี่อยู่ตรงนี้1ตัวนะครับ พอเก็บ item เสร็จวิ่งตรงไปตามทางนี้นะครับ ไปที่พรนะครับ นั่งลงที่พรนะครับ เปิดพรเสร็จแล้วให้นั่งลงนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ จะมี dialog ขึ้นมา1บรรทัดนะครับ ปกติจะไม่มีลงด้านล่างเลยเห็นไหมครับ ให้เราคุยครับ คุยประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ
Or is it really fine?
ถึงจะขึ้นเป็น
I hadn't expected, but maybe before eliminate that the name of Ranni the Lime
dialog แบบนี้มาให้เรานะครับ กดซ้ำๆนะครับ 2-3 ครั้งนะครับ พอคุยเสร็จเรียบร้อยวิ่งตรงไปเลยนะครับ วิ่งตรงตามนี้ไปนะครับนี่ผมจะ ทำให้มันไวหน่อยนะครับ คลิปนี้ยาวครับ แต่ว่าได้ของเยอะมากนะครับ พยายามจัดการหรือนะครับ หรือให้ใช้ step เทพนะครับ ที่ผมเคยทำไว้นะครับ ผมจะแปะรูปให้อีกทีนะครับ นี่ครับคือ step เทพที่ผมพูดถึงนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัว i ไว้ด้านบนหรือท้ายคลิปนะครับ ให้ย้อนไปดูได้ว่าทำยังไงก็สไลด์ครับ ใช้สไลด์หลบก็ได้ไม่ต้องสู้เหมือนผมก็ได้นะครับ พอเรียบร้อยอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ ให้วิ่งตรงมาก่อนนะครับ ตรงมาท้ายที่จะเป็นน้ำตกเนี่ยนะครับ ที่ลงไปเนี่ย มันจะมี item เห็นไหมครับ เมื่อกี้เก็บกุญแจหินได้1ดอกแล้วมาตรงนี้นะครับ จะได้ summon อีก1อันนะครับ ต้องไวหน่อย นี่วิ่งครับ วิ่งมาแล้วค่อยมากลับมาเข้านะครับ เข้าแล้ววิ่งตรงเข้าไปในถ้ำนะครับ วิ่งตรงไปเลยจะทะลุออกมาทางนี้ นะครับ ทะลุออกตรงนี้ ทะลุออกมานะครับ พอมาตรงนี้ได้ก็เปิดพรครับ เปิดพรให้เรียบร้อยนะครับ เราต้องตรงไปข้างหน้านะครับ แต่ว่าผมจะแวะขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ แวะขึ้นมาเอาของนะครับ แวะขึ้นมาเสร็จสักพักหนึ่งขึ้นมานิดนึงก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ นะครับจัดการมอนให้เรียบร้อย ครับมาเปิดหีบตรงนี้ ได้1 item อีกแล้วนะครับตรงนี้ พองั้นก็ขึ้นบันไดไปต่ออีกนะครับ หลังจากแวะด้านซ้ายเมื่อกี้เราขึ้นไปต่อหักออกมาทางซ้ายอีกทีนึงนะครับ เก็บของตรงนี้อีก นี่ครับได้กระดิ่งเอาไปให้แม่มดแฝดที่โต๊ะกลมนะครับเราจะรู้เองว่าได้อะไรได้ในร้านค้าของแม่มดแฝดจะเปิดอะไรให้เราวิ่งตรงขึ้นมาอีกครับ เก็บ item ไปด้วยนะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้แต่เราเลยไปก่อนนะครับ เอากุญแจหินที่เก็บได้เมื่อกี้มาเปิดตรงนี้นะครับ เก็บตรงนี้เปิดตรงนี้นะครับ เก็บแล้วมาเปิดตรงนี้เข้าห้องนี้นะครับ จัดการให้เรียบร้อยนะครับ จัดการมอนให้เรียบร้อยนะครับพอจัดการมอนเสร็จหีบจะอยู่ตรงกลางห้องนะครับ เปิดเก็บ item อีกเหมือนเดิมนะครับ ได้ summon อีกแล้วนะครับ แล้วก็ย้อนกลับออกมานะครับ ไม่ต้องวิ่งต่อไปนะ วิ่งย้อนกลับลงมาให้มาเลี้ยวตรงขวาที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ วิ่งตรงมานะครับอย่าเพิ่งขึ้นบันไดนะครับ ให้เลี้ยวขวาอีกทีนึงเข้าห้องนี้ นะครับ ตรงนี้จะมี item อีกแล้วนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ห้องนี้ถ้าเก็บ item เสร็จ หินตัวนี้จะขังเราออกไม่ได้ เราต้องจัดการหินกลิ้งตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ลูกเหล็กกลิ้งเนี่ย พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเขาก็จะ drop item ให้เราอีกเก็บครับ เก็บตามนี้ไปเรื่อยๆขึ้นบันไดไปครับ ระวังลูกหินกลิ้งจะกลิ้งลงมานะครับ ลูกเหล็กหรือลูกหินเนี่ยนะครับ ลงมา ขึ้นไปให้ต่อนะครับ นี่กวาดมอนให้เรียบร้อย นะครับ ถ้าสไลด์ได้ก็สไลด์ครับ step เทพที่ผมแนะนำไว้นะครับ ย้อนกลับไปดูได้ใครยังไม่มีนะครับ วิธีหา เก็บเรียบร้อยมาตรงนี้นะครับ พอเก็บ item เสร็จออกประตูนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วขึ้นบันไดมาให้สุดนี่คือสูงสุดนะครับ ของ ตรง map ตรงนี้แล้วนะครับ คือชั้นสูงสุดแล้วนะครับ เคลียร์มอนให้เรียบร้อย เปิดกล่องครับ เอา item อีก1ชิ้น นะครับ ถ้าใครทำ quest แรนนี่ไม่อยากเก็บของหรือเก็บแล้วให้วิ่งตรงนะครับ ไม่ต้องขึ้น ด้านซ้ายมาตามผมนะครับ ตั้งแต่ต้นบันไดเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหมครับ คือเมื่อกี้เราเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับ เราวิ่งขึ้นด้านซ้ายไปเอาของ แต่ถ้าใครไม่เอาวิ่งตรงไปเลยครับ วิ่งตรงไปอีก แต่ถ้าใครจะแวะเอาของขึ้นซ้ายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปโดดเอาตรงกลางนี่ก็ได้นะครับ ฆ่าให้เรียบร้อย นี่ครับ เราไม่อยากให้ยืดเยื้อนะครับเปิดเอาไอเทมนะครับ ได้ดอกไม้ไป up summon นะครับแล้วก็โดดลงตรงนี้ นะครับแล้วก็หมุนกลับไปทางนี่ ถ้าเราไม่แวะเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าไม่แวะขึ้นซ้ายเมื่อกี้ก็จะมาเจอทางเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ นี่ครับขึ้นลิฟต์ไปด้านบนนะครับ อ้าวลง <laughs> ลงไปด้านล่างนะครับไม่ได้ขึ้นนะครับแล้วก็มาเปิดพรให้เรียบร้อยนะครับ มันค่อนข้างยาวครับพอดีผมตัดคลิปเห็นอย่างนี้นี่โอ้โห กว่าจะตัดได้20กว่านาทีนี่ใช้เวลาเหมือนกันนะครับเนี่ย พอเปิดพรเสร็จวิ่งมาครับเจอตัวแดงนะครับนี่บอสตัวแดงตัวนี้จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ผมจั่วหัวของคลิปไว้ว่าสวมแหวนแล้วได้ดาบใช่ไหมครับ อยากรู้ไหมว่าจะเอาแหวนมาจากไหนนี่ต้องฆ่าไอ้ตัวนี้นะครับนี่จะเข้า spoil เนื้อเรื่องได้กุญแจมาครับ อ้าวแล้วเอากุญแจไปทำอะไรทีนี้ไปต่อครับ ทีนี้ไปต่อเลยนะครับวิ่งเข้าไปนะครับไปเปิดพรก่อนนะครับเราได้กุญแจแล้วนะ นี่นะครับ ถ้าใครอยากเสพเนื้อเรื่องก็ดูเมื่อกี้นะครับอ่านตามแปลเอานะครับ แต่ถ้าใครเป็นภาษาไทยก็โชคดีไปนะครับมาเปิดพรตรงนี้ เปิดพรเรียบร้อยนะครับนั่งลงที่พรวาร์ปไปวิทยาเลยาครับวาร์ปไปที่ผมบอกว่าเงื่อนไขต้องจัดการบอสวิทยาลัยตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอจัดการบอสจะมีหีบอยู่1ใบนะครับ เราเปิดไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเราไปทำตามที่ผมบอกคุณจะเปิดได้ครับผม นี่ได้แหวนแล้ว1วงนะครับได้แหวนแล้ว1วง วาร์ปกลับคืนที่เดิมครับ มาถึงจุดนี้นะครับให้เราเตรียมไอเทมอันนี้ให้เรียบร้อยนะครับถามว่าไอเทมอันนี้เอามาจากไหนนะครับ ยาแก้สถานะติด ลาวาไฟเนี่ยเอามาจากไหนให้กลับไปดูคลิปที่ผมแปะไว้นี้นะครับ ก็จะรู้ว่าได้ แก้ยาแก้สถานะลาวาไฟตรงเนี้ยมาจากไหนนะครับพอได้มาเสร็จตามนี้ ก็ ติดพิษอย่างนี้ใช่ไหมครับก็กดใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปเหยียบแป้นด้วยนะครับเนี่ยกดใช้แบบนี้นี่สถานะติด ก็จะหายนะครับถ้าเราปล่อยให้ติดจนเต็มหลอดเลือดเราจะลดไปเรื่อยๆแล้วลดเร็วด้วยนะครับเราจะตายได้นะครับ นี่ทำลักษณะนี้นะครับ จะได้ประโยชน์ด้วยนะครับก็คือเป็นคลิปอันเดียวที่ไปเอา ด้วงทองนั่นแหละนะครับที่เอามาเพิ่ม 20% ของการฟาร์มรูนนั่นแหละ นะครับทุกคลิปก็จะมีประโยชน์นะครับถ้าเราเอามารวมๆกันเนี่ยก็จะเดินทางได้อย่างสะดวกอย่างที่ผมทำนะครับ นี่ครับมาถึงก็ใช้เนี่ยเรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับตอนวิ่งมาเนี่ยนะครับตาม ไอ บึงลาวาเนี่ยนะครับ พยายามที่จะเหยียบเนี่ยเหยียบเป็นแบบเนี้ยนะครับ มันจะมีทางให้เราวิ่งมานะครับ มันจะลุยมาไม่เยอะนะครับ ให้เลยมาตรงนี้ก่อนนะครับ ใครที่วิ่งมาถึงสุดทางเข้าเมื่อกี้ให้เลยมาเอาดาบตรงนี้ก่อนนะครับ จริงๆเราต้องเข้าตรงเมื่อกี้ใช่ไหมนะครับ ตรงที่ผมเดินมาเมื่อกี้ แต่ว่าผมวิ่งเลยออกซ้ายมาให้นะครับ มาเก็บดาบตรงนี้ นี่ดาบตรงนี้คือดาบอันนี้ นี่ครับ ดาบอันนี้ นี่คือดาบอันนี้ นะครับ ใช้ยังไงดียังไง เอาลองไปใช้กันนะครับ แล้วก็เข้าตรงเมื่อกี้นะครับ พอเข้ามาเสร็จก็เปิดพรให้เรียบร้อย นะครับ เปิดพรให้เรียบร้อย เปิดพรเรียบร้อยก็วิ่งลงครับ วิ่งลงแล้วก็มากระโดดตรงนี้นะครับ ถ้าโดดลงไปสูงๆเลยก็จะตายได้นะครับ ให้โดดค่อยๆโดดลงมา มันจะมีที่ให้เราโดดอยู่สังเกตดีๆนะครับ โดดลงไปเรื่อยๆ นี่โดดลงตามชั้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่โดดลงไป นี่ครับไอตัวเนี้ยแรงระวังนะครับ เก็บได้เก็บก่อนนะครับ มอนตัวนี้นะครับ เก็บได้เก็บก่อนนะครับ พอเก็บเรียบร้อยนะครับ ก็วิ่งไปต่อครับ ถ้าใครใช้สเต็ปเทพที่ผมแนบรูปไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะไวหน่อยสไลด์หนีเอาครับ สไลด์หลบสไลด์หลบเอา เห็นไหมครับ มันจะติดพิษทุกที่นะครับ ถ้ามีตัวนี้ช่วยได้เยอะแล้วไวนะครับ ใครจะเลยไปเก็บของตรงนั้นก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะวิ่งมาตามทำ quest เลย วิ่งมาคุยกับโลงศพตรงสุดทางน้ำตก นะครับ น้ำตกลาวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปในหีบเนี่ย มันจะไหลลงไปนะครับเนี่ยกดเข้าไปกดนะครับ มันจะไหลลงไป ตามนี้เลยนะครับ พอไหลลงมาก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ถ้าเล่นตามผมก็จะเหมือนผมเป๊ะๆนะครับ มาตามนี้นะครับ เข้าไปสู้กับบอสตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เทคนิคใครเทคนิคมันตัวนี้เลี่ยงไม่ได้นะครับ ต้องสู้ให้ผ่าน นะครับ สู้ให้เรียบร้อย นะครับ ถ้าเราสู้ผ่านเราก็ได้ไอเทมจากตัวเขาด้วยนะครับ วิ่งไป ผ่านเรียบร้อยนะครับ นี่ได้ไอเทมมาก็เอาวิญญาณเขาเนี่ยไปแลกที่แม่มด ที่ ร่างทรงแม่มดร่างทรงที่โต๊ะกลมเรานะครับเนี่ยเปิดพรให้เรียบร้อย นะครับ วิ่งไปผมทำคลิปผมจะคุยไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ผมจะเอาแบบภาษาที่ผมเข้าใจนะครับ ใคร ฟังแล้วไม่ค่อยถูกหูเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยครับ วิ่งไปเลยนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ไปเปิดพรครับ ขึ้นลิฟต์มาสุดเมื่อกี้นะครับ เปิดพรตรงนี้นะครับ ใครสงสัยว่าตรงนี้คือตรงไหนนี่ครับ ตรงที่อยู่ข้างบนของหมู่บ้านสีเงินนะครับ ที่เราหาทางขึ้นไม่ค่อยเจอกันนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็มีของดีของเด็ดอีกเยอะนะครับ ถ้าใครขึ้นมาตรงนี้ก็จะไปเอา summon ตัวที่ warp กระโดดไปกระโดดมาเร็วๆได้นะครับ ตัวแบ็ค ตัวดาบไอ้ Black Knight ครับ นะครับ อยู่ด้านซ้ายเห็นไหมครับกลมๆ นะครับ ไปเอาได้นะครับ ไปต่อนะครับ วิ่งไปต่อที่เรา mark ไว้เมื่อกี้ เจอมังกรครับ จะสู้หรือไม่สู้ก็ได้นะครับ ให้ออกไปเลยผมไม่สู้นะครับ จะไปทำ quest เก็บของครับ ตรงนี้ของเยอะนะครับ เก็บมีหลายจุดนะครับ เปิดพรนะครับ นี่ใกล้จะจบแล้วนะครับ ใกล้จะจบแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ20 นาทีนะครับ เปิดพรเสร็จออกมาทางขวานิดนึงจะมี เป็นช่องลงไปนะครับ เป็นถ้ำลงไปตรงนี้ ทำให้สว่างหน่อยนะครับ หาทางวิธีโดดลงไปนะครับ พยายามเล็งๆหน่อยนะครับ โดดลงไปนะครับ มันจะมีพื้นให้เราโดดลงไปอยู่แล้ว โดดลงไป ถึงข้างล่างนะครับ แล้ววิ่งไปให้สุดถ้ำ ไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปสุดปุ๊บ เราจะเจอแลนนี่นั่งอยู่นี่ครับ เอาแหวนที่เราได้จากวิทยาลัยเลยาเมื่อกี้เอามาใส่นิ้วนะครับ เอามาใส่นิ้วให้เรียบร้อย พอใส่เสร็จเรียบร้อย คุย dialogue จบเรียบร้อย เธอก็จะหายไปแล้ว แม่มดแลนนี่ที่เป็นแม่มดจะโผล่มานะครับ แล้วคุย dialogue สักพัก
Perhaps I am. I go now. I bid thee and once.
คุยกันให้เรียบร้อยแล้วเธอก็จะหายไปนะครับ แล้วก็วิ่งวนสักแป๊บหนึ่งนะครับ จะมี item drop นี่แหละครับ ดาบ เป็นอันจบนะครับ เป็นอันจบ quest เลนนี่ทำตามผมจบแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ใครดูคลิปผมแล้วมีประโยชน์ ฝากช่วยกดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ผิดพลาดตรงไหนไวไป คอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวมาตอบ วันนี้พ่อบ้านเกมเพลย์ไปแล้ว สวัสดีครับผม